เธอ
อืม
เทกระสอบให้หน่อยดิลูกค้าอยากดูตอนดึกๆแล้วเนี่ยตอนนี้เวลากี่โมงเธอดูนาฬิกาให้หน่อยดิ
ตีหนึ่งแล้วมั้ง
ตีหนึ่ง เทให้หน่อยดิลูกค้าอยากดูแบบเหมากระสอบกระสอบเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อือหือ ยกแทบไม่ขึ้นแล้ว
ไม่มีแรงแล้วปลุกมาเทกระสอบอ่ะ ให้ลูกค้า
เราไม่เหลือเป็นกระสอบหนักๆทั้งนั้นเลย
เทดิเทดิลุ้นอยู่เนี่ย
ถ้ายังจับกระสอบไหนมันยังไม่ขยับสักกระสอบเลยเนี่ย
เนาะ ไม่มีแรงแล้วปลุกมุ้ยอะไรร่วงเอาไฟหม้อเฮ้ย ไฟหม้อ
ไฟหม้อเขาแกเอามาทำไม
แกเก็บไฟหม้อเขามาด้วย
เขาก็ไว้ส่งเราตอนเก็บ
โอ้โห ใช่ใช่
เขาบอกว่าไฟหม้อหายไปไหนวะ
อ๋อพลังเขาแบบแบบมุด
มืดมืดมุดมุดไง
แม่ไปเก็บไฟหม้อเขามาด้วย
โอ้อันนี้มันก๊อปปี้กันอยู่อ่ะเธอ
อ่ะ
อันนี้นะถ้าใครเก็บนะแม่งมึงเอาติดทั้งแผงได้เลยเนี่ย
อ่า อืม อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้มันหนักว่ะ
อือหือ ให้ผู้หญิงบอกบางอุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะโอ้โหอันนี้ อะไรเนี่ย
อะไรมันยาวกันมั้ง เนี่ย สายอะไรนะ
โอ้โหใส่คันเร่งไหมเนี่ยใส่ใส่
สายเบรกว่ะ
ใส่เบรกเดิม
สายเบรกเดิมเวฟจ้า
อืม
มากมาย
อือหือ
โอ้ยกันโดนท่อ
เฮ้ย คลิกคลิกอือหือ อือหือเยอะมากมายแล้วกระสอบนี้คุ้มอยู่เนี่ยสามพัน
อือหือนี่สวยเนาะ
อืมงานยุคเก้าศูนย์
เท่ว่ะ
ไปขออีกสักกระสอบหนึ่ง
มีหัวฉีดด้วยนะร่วงไปนะ
อืมไม่รู้จะกล่องไหน
อือหือ